สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นานา สตอรี่ นะคะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาดูข้าวที่ทุ่งนานะคะทุกคน นี่เลย ข้าวเราได้ สิบห้า วันแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ เป็นข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ นี่นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิชั้นดีของไทยเลยนะคะ พื้นที่ภาคอีสานจะเป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลินะคะ จะพาทุกคนเดินชมกันค่ะแอดมินกำลังตัดต้นยูคานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซ่อมข้าวด้วยนะคะ แปลงนี้ตอนแรกน้ำท่วมนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ขึ้นละ ขึ้นดีละแอดมินกำลังกำลังที่จะตัดต้นยูคาแปลงนี้ก็ขึ้นแล้ว ปีที่แล้วแปลงนี้ค่อนข้างหนานะคะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ เดี๋ยวพอเขาแตกกอก็พอดีนะคะ ไม่หนาไม่บาง อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งของเรานะคะ เรามานั่งพัก แปลงนี้เป็นแปลงข้าวพันธุ์นะคะทุกคน แปลงนี้เป็นแปลงข้าวพันธุ์แปลงนี้ก็ขึ้นสวย นี่นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ของเราจอดไว้ตรงนู้น <coughs> ด้านนู้นเป็นนาของด้านข้างนะคะ ของเราจะยาวไปทางนี้อันนี้ตอไม้ที่เราเอาออกจากกลางทุ่งนานะคะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้หนาพอได้ถอนอยู่ตัว ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ขนาดแม่หวานหนามากเลยน้ำท่วมเนาะมันเลยไม่ค่อยขึ้นเนาะเนี่ยฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ตอนแรกน้ำท่วม ท่วมอยู่สองวัน ดีนะที่ยังขึ้นให้ พ่อเดินไปนู่นพ่อถือหมดไหมแม่เดินไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูตรงนู้นนะคะทุกคน แปลงนี้ แปลงนี้ก็สวยแล้ว อันนี้แปลงข้าวพันธุ์นะคะ แปลงนี้เราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ในปีต่อไปนะคะ ตรงนี้จะหว่านมือนะคะทุกคน ส่วนด้านหลังแปลงข้าวพันธุ์นะใช้เครื่องนะคะ ใช้เครื่องพ่นที่ลงในคลิปก่อนเนาะ หว่านมือก็โอเคอยู่นะคะทุกคน ขึ้นดีอยู่ ยังไม่มีน้ำนะคะ นาแปลงนี้ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีแปลงฝั่งนู้นนะคะ